อาชีพอย่างผมมันต้องหลอทั้งนอกเครื่องแบบและในเครื่องแบบอ้าวอยู่เลยทุกคนเปล่าครับผมไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่นักสิ์แต่ผมเป็นหนักตมจุนตี่นชื่ออะไรอ่ะเอร์ <are> ชื่อจริงเหรอหน้าตาเสซ่าๆแบบนี้ย<ด>ลูกค้าผมเองพกอาวุธมาหรือเปล่าชูมือยกชายเสื้อขึ้นสูงอีก มันสีเห็นหัวลมล้วแล้วเนี่เทียนปะเนี่ยฮะเข้าเรื่องเลยแล้วกันโดนลุงนีเบียวนี่อะลุงนีเป็นใครแฟนเก่าฉันเองไอ้พี่ป่อยผมให้พี่ป่อยผมปล่อยผมพี่พี่่อยผมละแฟนเก่าเบียวนี่คลาสสิกจะให้หลอกผู้ชายอย่างไอ้เพชเราต้องรู้ทุกคำพูดและความคิดของมันโดยการอ่านปาก พี่เพชรรักพี่หนกมากขึ้นทุกวันทุกวันก็ระเพราะพี่หนกใจกว้างใจดีเหมือนน้าทะเลเลยไอ้เพชรมันชอบหลอกเงินผู้หญิงเออใช้จุดนี้แหละเป็นแต้มต่อแต่เราต้องหาทีมช่วยคนแรกสาวใหญ่ลูกไฮโซสเสน่ห์แพรว่ราวแคชเชียร์เชคของเพชรเนี่ยอยู่บนห้องเดี๋ยวคืนนี้ค่อยไปเอาเนาะสมาชิกแก๊งคนที่สองพี่ชายพี่เองชื่อโจนโจนภาษาอังกฤษเหรอโจนภาษาไทยนี่แหละขโมยขโจรอะ ตารตามกันออกมาจากมาป่ายางไอ้เพชรที่มันคิดแต่จะเข้าไปขยํำแกไม่คิดระแวงหรอกว่าแกะจะหลอกมันหรือเปล่าน้องโง่มากเลยเนาะที่โดนผู้ชายหลอกอย่างว่านะคนอยู่ในสนามจะไปอ่านเกมออกได้ยังไงแล้วอย่างพี่ไว้ใจได้ใช่ไหม เราจะใช้โรงแรมนี้เป็นที่หลอกไอ้เพชรเดี๋ยวเราไปคุยกับผู้จัดการกันสวัสดีครับพี่แซมพี่แซมพี่เห็นใช่ไหมอืมชื่อจริงคือเสกสรรสร้างสวนเสือแต่เรียกพี่แซมหรือแซมสันก็ได้ตามสะดวก